ธุยืนคุณโยมยืนเลยยืน
อยู่เลยค่ะ
ยืนเลยยืนเลยยืน จะมีพลัง
พอดีวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ค่ะ
โอ้มันเกิดอีกเลย
จ้ะ
โอ้
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่จ้า
ที่ส่งไปก็เป็นเกิดที่สนะมันเกิดที่ธรรมาแช่ไป
ค่ะ
แช่มันโยมทำบุญ โอ้สาธุเท่าไหร่ได้ปีนี้เท่าไหร่นะ
ไม่ได้ใส่ห่อเลย หกเป็น68
แก่แล้ว
ร้อนจัง
เป็นธรรมจะบุญเป็นธรรมจะบุญ สาธุสาธุวันนี้เป็นวัน ศุกร์ที่ 20 เดือนธันวาคม 2567 คุณโยมละไม ภูธรโยธินได้มาทำบุญตักบาตรกับคุณลูกทั้งสองท่านมีคุณโยม กนิกา ภูธรโยธินพร้อมด้วยนางสาวกนิษฐาภูธรโยธินได้มาทำบุญในวันนี้เป็นวันสำคัญของคุณแม่ที่ให้ ชีวิตจิตใจมาตั้งแต่เกิดมาดูโลกใบนี้ก็คุณแม่ก็ให้มาให้เต็มๆเลยทั้งจิตทั้งใจนะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญเพราะฉะนั้นก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใจเป็นแฟนปกปักรักษาคุณโยม ละไมภูธรโยธินจากอายุ 68 ปีก็ขอให้เพิ่มทุกปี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 มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิปาลาติกาทุกเมื่อเทินสาธุสาธุจาก 68 ปีก็เป็น 98 ปีแล้วเป็น 108 ปีนะที่ก่อนนี้ไปมาได้นะสุขภาพแข็งแรงนะสาธุสาธุ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค
โตสัมภ โล โก วินาศตุมาเต
วินาศ ตุมาเต ภ
วันวันต
วันวันต
รายโยสุขี
ราย โย สุขี ที
ที
ภายุโก
กา โกภ
ภ
วะ
วะ
อภิวาท
อภิวาทนาสี
นาสีเทส
ลิ ส
นิ
นิจังวุธาป
จัง ทา ป จายโน
จายโนจัตตารโอ
จัตตา โร มาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลังสาธุสาธุคำคูณคำคูณอยู่เย็นเป็นสุข น้อง